อันโสตาปัตติยังคะธรรม4ประการเนี่ยจึงเห็นว่า กุศลจิตที่จะพัฒนาได้นานหรือไม่นานก็อยู่ที่โสดาปัตติยังคะธรรม อันดับต้นก็คือปฏิรูปเทสวาสะ ถ้าใครศึกษาธรรมะแล้วใช้ชีวิตอยู่ในหลายๆแห่งเนี่ยจะรู้ดี ความสำคัญของปฏิรูปประเทศ อยู่อีกแห่งหนึ่งเนี่ยโอ้ยกุศลจิตเนี่ยเกิดยากจริงๆนะแทบจะขอร้องบนบานก็ยังยากเลยอ่ะ ก็เหมือนที่เล่าว่ากลับไปที่บ้านเมื่อไหร่นะ เอาพระไตรปิฎกมาอ่านไม่ถึง10หน้าเลย โอ้ทำไมเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้ พระไตรปิฎกก็มีอะไรก็มี จะได้กุศลบ้างก็ต่อเมื่อแสดงธรรมให้เขาฟังตรงนี้พอได้กุศลจิตจะเกิดต่อเนื่องได้บ้างแต่ถ้าอ่านเองเนี่ยยังไงถ้าไปอีกแห่งหนึ่งเนี่ยเราอ่านปุ๊บนะเกิดปีติเกิดความสุขสบายใจมากเลยนะอยากอ่านเห็นคุณค่าเหลือเกินพระธรรมเนี่ยดีเหลือเกินแต่ไปอีกแห่งหนึ่งไม่ได้อย่างนั้นหรอก เมื่อไหร่จะหมดวันสักทีไหม1 2 3 4 5เมื่อไหร่จะได้กลับสักทีเนี่ยอยากนึกแบบนั้น นะไปบางแห่งเนี่ย ขอให้เราได้อยู่ที่นี่อีกนานๆนะทำยังไงนะจะอยู่อย่างนั้นนานๆได้มีชีวิตอยู่แบบนี้อีกระยะหนึ่งเถอะนะคงได้ดีอีกแน่นอนเลยเงี้ยฉะนั้นถ้าศึกษาชีวิตคุณภาพจิตสุขภาพจิตเราจะรู้แบบนั้นว่าอิทธิพลของปฏิรูปประเทศเนี่ยมีสูงมาก อันดับที่สองก็สัปปุริสูสังเสวะการคบสัตบุรุษ นี่มีความสำคัญมากคนที่เราเกี่ยวข้อง เจอหน้าอีกคนหนึ่งปั๊บเมตตาเกิดแล้วแค่นึกถึงเฉยๆเนี่ยเมตตาเกิดละ ใช่ไหมคนดีๆเนี่ยเรานึกถึงเมื่อไหร่ปั๊บ กุศลจิตเนี่ยเกิดเลยนะ นึกเขาเมื่อไหร่แล้วสบายใจ แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยโผล่หน้ามาทางความคิดเมื่อไหร่นี่ มาทำไมวะเนี่ย เรียกว่าพยาบาทวิตกจะเกิดขึ้นทันทีเลยนะ อีกคนหนึ่งโผล่หน้ามาทางความคิดเมื่อไหร่ปั๊บเอ๊ะกามวิตกเกิดขึ้น อีกคนหนึ่งวิหิงสาวิตกเกิดขึ้นมานะเจอหน้ากันจะฉะสักที วิหิงสาวิตกจะเกิดขึ้น บางที นึกไม่ดีกับเขาเพราะฉะนั้นคนที่เราเกี่ยวข้องนั้นมีความสำคัญมากนะสถานที่ก็สำคัญคนที่เราเกี่ยวข้องก็สำคัญและสามก็คือการฟังก็สำคัญว่าเราฟังอะไรมากในขณะนั้นๆถ้าเราลองฟังคนทะเลาะกันดูสิกุศลจิตเกิดง่ายไหม ที่เราเนี่ยแทบตกใจไปด้วยเลยนะ แต่คนก็กำลังซัดเอาชักปืนออกมายิงกันเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างเนี่ยโอ้โห ยังเป็นกุศลจิตอยู่เลยเนี่ยแสดงว่าแน่มาก ส่วนใหญ่เนี่ยวูบเลยนะ สมมติเห็นรถชนกันปุ๊บนะเรายังสุขภาพจิตเราเหมือนเดิมเลยกุศลจิตยังเจริญสืบเนื่องเป็นได้ไหม ถ้าฝึกจริงๆก็เป็นได้แต่ก็ค่อนข้างยาก นะ เรื่องที่เราฟังเนี่ยมีความสำคัญมาก เรียกว่าการฟังแล้วสุดท้าย โยนิโสมนสิการหรืออัตตสัมมาปณิธิเราตั้งอะไรไว้ในใจของเรามาก สมมติถ้าหากว่าคนที่ตั้งใจจะรักษาศีลเลยนะ ข้อไม่ฆ่าสัตว์เนี่ย แต่ถ้าหากว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะมันแทบไม่คิดเลยตบทันทีเลย มาเถอะจะตบให้ บางคนเนี่ยเก่งอย่างนั้นเลยนะมันคุ้นเลยแต่พอสมาทานปั๊บนะพอคิดจะตบปั๊บเนี่ยอุปนิสัยที่สมาทานนี่มาแล้ว เฮ้ยสารับศีลมานะ แล้วถ้าปรารภถึงศีลปั๊บเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกุศลศีลกุศลภาวนาชั้นสูงๆก็ตามแค่ปรารภปุ๊บเนี่ยนะเหตุการณ์ร้ายๆนึกถึงคำเหล่านี้อย่างสบายใจเลย เป็นอนุภาพของอโลภะอโทสะอโมหะ อันถ้าหากว่าใครที่กำลังมีโทสะอยู่นะแค่นึกถึง กุศลจิตบางอย่างเท่านั้นแหละมีความสบายใจขึ้นมาอย่างทันทีเลยอันถ้าหากว่าผู้ที่มีความสามารถ ขอบเขตที่ตั้งใจจิตไว้ได้ขนาดไหนคนนั้นก็สามารถที่จะรู้ธรรมได้ขนาดนั้นมันอยู่ที่การตั้งใจนะ ความคิดของเราอยู่ขณะนี้เนี่ยที่นั่งคิดกันอยู่เนี่ยแล้วแต่เราจะน้อมความคิดอันนี้ไปทำอะไร จะเอาความคิดของเราไปทำอะไรก็ได้ นะน้อมความคิดอันนี้ทำจิตตชรูปเป็นกายกรรมขีดเขียนก็ได้ น้อมไปเป็นวจีกรรมชวนพูดคุยกันก็ได้ น้อมไปทางมโนกรรมนั่งฟังเทศไปด้วยคิดถึงเพลงไปด้วยกระดิกเท้าไปด้วยยังได้เลยใช่ไหมมันแล้วแต่เราน้อมไป อันนี้ถ้าหากว่าคนที่ฉลาดน้อมก็จะมีอัตตะสัมมาปณิธิ ก็คือฝึกเจริญสัมปชัญญะสี่นั่นเองนะฝึกเจริญสัมปชัญญะสี่แล้วแต่คิดเรื่องนี้มีประโยชน์ไหม นะถ้าหากว่าผู้ที่มั่นคงในเรื่องของสัมปชัญญะเป็นต้นคิดเรื่องนี้มีประโยชน์ไหมหรือถ้าหากว่ามั่นคงในคำสอนเนี่ยไอ้คิดอย่างนี้เข้ากับคำสอนสูตรไหนบ้าง ถ้าหากว่าเราคิดแบบนี้ชื่อว่าปฏิบัติตามพุทธโอวาทข้อไหน สมมติถ้าคิดถึงพ่อคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ คิดถึงเนี่ยชื่อว่าประพฤติตามพุทธโอวาทข้อไหน คิดได้ไหม พระองค์กล่าวว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานัง นะ เอตัมมังคลมุตตมังการบำรุงพ่อแม่เนี่ยนะการอุปถากบำรุงพ่อแม่เนี่ยก็เป็นอุดมมงคลอันถ้าเรานึกปุ๊บเนี่ยนะนึกหน้าพ่อหน้าแม่ปั๊บเราจะช่วยเหลืออะไรท่านได้บ้าง อันนั้นก็เป็นกุศลจิตไป แต่ถ้าหากว่าอีกคนหนึ่งไม่มีอัตตะสัมมาปณิธินะ ขอตังค์พ่อใช้ดีกว่า ก็จะคิดอีกอย่างหนึ่งมันก็แล้ว แต่จะน้อมจิตไป แต่ถ้าหากว่าผู้ที่มีอัธยาศัยมีศรัทธาในคำสอนปั๊บเนี่ยคิดถึงอะไรก็ตาม จะดึงธรรมะพิจารณาเรื่องนั้นๆต่อไปด้วย จะเอาคำสอนเนี่ยพิจารณาในอารมณ์นั้นๆไปด้วยอันพระพุทธเจ้าไม่ได้กีดกันว่าเธอต้องเห็นอย่างนี้ ไม่ได้กล่าวอย่างนั้น เธอต้องมีรูปารมณ์แบบนี้เธอต้องมีสัทธารมณ์แบบนี้เธอต้องมีคันธารมณ์แบบนี้ไม่พระองค์บอกว่าคันธารมณ์รสารมณ์เป็นต้นเหล่าใดที่ กุศลจิตเกิดขึ้นได้ให้แสวงหาอารมณ์เหล่านั้นเถอะ นั่นแหละ นะก็คือรักษาสุขภาพจิตเป็นหลักเพราะว่ามัชฌิมาปฏิปทาก็คือจิตและ เจตสิกนั่นแหละแต่เป็นไปกับ กุศล คืออารมณ์นั้นอารมณ์ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยอารมณ์เหล่านี้เป็นอัพยากตะแล้วแต่จะน้อมให้เป็นอะไร น้อมไปดีมันก็ดีน้อมไปไม่ดีก็ไม่ดีแล้วแต่จะน้อมเอา ถ้าผู้ที่มีอัตตะสัมมาปณิธิดีก็จะน้อมไปหาความดีเกิดขึ้นพัฒนาขึ้น นะถ้าศึกษาเรื่องกรรมแล้วก็จะน้อมที่จะฉลาดคิด นะคนอื่นเขาคิดยังไงกับเราไม่สำคัญเท่าว่าเราคิดอะไรกับคนอื่นคนอื่นเขาพูดอะไรกับเราไม่สำคัญเท่ากับว่าเราพูดอะไรกับคนอื่น คนอื่นเขาทำยังไงกับเราไม่สำคัญต่อเราทำอย่างไรกับคนอื่น เพราะว่าคนอื่นเขาทำอย่างไรก็ตามเขาพูดอย่างไรก็ตามเขาคิดอย่างไรก็ตาม เขาไปตามกรรมของเขาแน่ถ้าเขาทำด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุจริตเขาไปดี สุคติเขาหวังได้ ทีนี้ของเราอ่ะเราคิดอะไร เราพูดอะไรเราทำอะไรนั่นแหละ คือทางเดินของเราซึ่งทางเดินอันนี้เนี่ย ใครเป็นคนเลือกให้ ก็เรานั่นแหละเป็นคนเลือกนะ ถ้าหากว่ามีอัตตสัมมา ปณิธิดีเราก็เลือกไปดี เลือกอัตตสัมมาปณิธิก็คือโยนิโสมนสิการนั่นเอง เลือกที่จะเจริญเลือกที่จะพูดจะทำจะคิดก็ได้